7ราศีเตรียมตัวรับข่าวดีโชคใหญ่จะมาเยือน วันนี้นะครับข่าวหวนดวงบายดวงดีกลับมาแล้วนะครับวันนี้เราไปส่องเพจของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์นะครับล่าสุดอาจารย์ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราว หัวข้อข้างต้นที่อ่านไปนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่าว่าคำทำนายแล้วก็แคปชั่นที่บรรยายเนี่ย พูดถึงเรื่องราวของ7ราศีนี้ไว้ว่าอย่างไงบ้างนะครับเขาบอกว่าเตรียมตัวรับข่าวดีโชคใหญ่จะมาเยือนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสนะครับ อึดถึกทนนะครับยิ้มทั้งน้ำตามาตลอดเจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำให้เจ็บช้ำจะได้รับผลกรรมกลับไปนะครับดวงชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับหยิบจับอะไรเนี่ยจะเป็นเงินเป็นทองเริ่มมองหาการงานใหม่ๆนะครับจะมีการเปลี่ยนด้านของการงานการเงินและโชคลาภในครั้งใหญ่เลยนะครับทุกอย่างที่คิดเนี่ยจะเป็นไปตามที่หวังนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำให้สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ช่วงนี้นะครับดวงแบบศัลยกรรมเนี่ยเกี่ยวกับปากจมูกหน้าอกก็จะเฮงนะครับถ้าเกิดใครไปทำในช่วงนี้เนาะซึ่ง7ราศีที่เข้ารอบมานะครับนั่นคือชาวราศีพฤษภชาวราศีสิงห์ชาวราศีมิถุนชาวราศีธนูชาวราศีกันและชาวราศีกุมนั่นเองครับขอแสดงความยินดีกับ7ราศีนี้ด้วยนะครับก็ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวหวนดวงแล้วอยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกด Follow สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาครั้งหน้าเป็นข่าวของใครเดี๋ยวอ่านให้ฟังวันนี้ไปแล้วบาย